อือหือ หวานเจี๊ยบ หวานมาก หวานเหมือนกินน้ำตาลเลยจริงๆนะ เป็นมะละกอฮอลแลนด์ที่ พี่เจี๊ยบปลูกเองแล้วไม่ได้ใส่สารเคมีอะไรเลยนะ ใส่อ่ะใส่ ขี้วัว ใส่ขี้วัวอยู่แล้วก็ใส่ปุ๋ยอินทรีย์นิดหน่อย ทีละช้อน อือหือ ไอ้จะบอกให้ สาวถ้วยมา จะได้ใส่ถ้วยไหมเนี่ย ไม่ใช่จะกินหมดเหรอ <laughs> อือหือ หวานมาก ปกติไม่ใช่คนชอบกินมะละกอสุกนะ จะเป็นพี่นุ้ยชอบกินมากกว่า แต่แบบ อยากชิมฝีมือการปลูกของตัวเองอะว่าปลูกออกมาแล้วมันจะเป็นยังไง ปกติกินที่ซื้อมามันไม่ค่อยหวานก็เลยไม่ชอบ แต่พอมากินที่ตัวเองปลูกเนี่ย หวานเจี๊ยบ อือหือ หวานมากจริงๆ ใครได้กินแบบต้องติดใจอะ ต้องเปลี่ยนใจมาชอบมะละกอสุก อือหือ